สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดสระบุรี หนึ่ง ความเป็นมาของจังหวัดสระบุรี สระบุรีเป็นเมืองเก่าแก่และมีความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ แต่เพิ่งมาก่อตั้งเป็นเมืองอย่างจริงจังในสมัยอยุธยา เป็นราชธานีในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ มูลเหตุแห่งการตั้งเมืองเนื่องจากต้องการใช้เป็นที่ระดมพลในยามสงคราม และดำรงสถานะเมืองมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า จึงได้รับการจัดตั้งเป็นจังหวัด มีการตัดทางรถไฟ สายตะวันออกเฉียงเหนือและถนนมิตรภาพ หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสอง ผ่านไปยังจังหวัดนครราชสีมา จนปัจจุบันสระบุรีได้กลายเป็นชุมทางการคมนาคมที่สำคัญของภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และจังหวัดทางแถบตะวันตก ส่วนชื่อของเมืองมีการสันนิษฐานว่าเดิมที่ตั้งเป็นเมืองมีพื้นที่อยู่ในทำเลใกล้บึงหนองโง่ง หลังจากตั้งเป็นเมืองจึงเอาคำว่าสระมารวมกับคำว่าบุรี และใช้เป็นชื่อเมืองสระบุรีมาจนถึงปัจจุบัน สอง สัญลักษณ์ประจำจังหวัดสระบุรี เป็นรูปมณฑป หมายถึงสถานที่อันเป็นที่เคารพบูชาสูงสุดของชาวจังหวัดสระบุรีและชาวไทยทั้งประเทศ เป็นรูปมณฑป ปลูกครอบรอยพระพุทธบาทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งอยู่ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ตำบลขุนโขลน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ดอกไม้ประจำจังหวัด ดอกสุพรรณิกา ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นตะแบกนา คำขวัญประจำจังหวัด พระพุทธบาทสูงค่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยว หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอร่ามทุ่งทานตะวัน ลือลั่นเมืองชุมทาง สาม อาณาเขตจังหวัดสระบุรี มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับจังหวัดลพบุรี ทิศตะวันออก ติดต่อกับจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดนครนายก ทิศใต้ ติดต่อกับจังหวัดปทุมธานี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และทิศตะวันตก ติดต่อกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดลพบุรี สี่ ภูมิอากาศจังหวัดสระบุรี จังหวัดสระบุรีอยู่ภายใต้อิทธิพลของลมมรสุมสองชนิด ซึ่งพัดประจำเป็นฤดูกาล โดยพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูหนาว เรียกว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ อิทธิพลของลมนี้จะทำให้บริเวณจังหวัดสระบุรีมีอากาศหนาวเย็นและแห้ง กับมรสุมอีกชนิดหนึ่งคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งพัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นส่วนใหญ่ในฤดูฝน ทำให้อากาศชุ่มชื้นและมีฝนตกทั่วไป ห้า วัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดสระบุรี มีดังนี้ การแข่งขันเรือยาวประเพณีลุ่มน้ำป่าสัก ประเพณีเจ้าพ่อเขาตก หรืองานแห่เจ้าพ่อเขาตก งานโคนมแห่งชาติ ประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาท ประเพณีกำฟ้า ประเพณีแห่เขี้ยวแก้ว ประเพณีสงกรานต์สรงน้ำเสาตะเคียนวัดสูง และประเพณีตักบาตรดอกไม้ หก ภูมิประเทศจังหวัดสระบุรี จังหวัดสระบุรีมีพื้นที่ประกอบด้วยเนินเขาสลับที่ราบสูง และมีแม่น้ำป่าสักไหลผ่าน ส่วนทางตอนใต้และตะวันตกเป็นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การเพาะปลูก เจ็ด อาหารพื้นเมืองของจังหวัดสระบุรีคือแกงเทโพ แปด สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดสระบุรี มีดังนี้ สวนบิ๊กเต้ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ทุ่งคอสมอส ทุ่งสิริสมัย ตลาดหัวปี สวนพฤกษาศาสตร์พุแค น้ำตกเจ็ดสาวน้อย น้ำตกสามลั่น ไร่องุ่นภูนวพันธ์ ทุ่งดอกเก๊กฮวย ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก และฟาร์มสายทอง เก้า วัดสำคัญของจังหวัดสระบุรี มีดังนี้ วัดพระพุทธแสงธรรม วัดถ้ำกระบอก วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร วัดป่าสว่างบุญ วัดถ้ำพระโพธิ์สัตว์ วัดพระพุทธฉาย หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ วัดเขาแก้ววรวิหาร และวัดเขาวงถ้ำนารายณ์ สิบ ของฝากขึ้นชื่อจังหวัดสระบุรี มีดังนี้ กะหรี่ปั๊บ ดอกไม้ประดิษฐ์ เห็ดฟาง แชมพู ครีมนวดผม ครีมล้างหน้าสมุนไพร ผลิตภัณฑ์หินอ่อน กายศาสตร์ กุนเชียงสมุนไพรเสริมไอโอดีน ผักหวานป่า องุ่นไร้เม็ด และผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมือง